วิ่งโดดดีกว่า วิ่งเลยวิ่งเลย
จะทำอะไรครับพี่หน่อง
จะว่ายน้ำแข่งกับเรือครับ
จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
บรรยากาศโอ้โหให้เต็ม10เต็ม10ครับไม่หักเลยพี่เบน
เดี๋ยวแพเราจะมาจอดตรงนี้อ่ะ
ดีเจคนหล่อ
ใครอยู่ข้างหลังเราครับ
นั่นคือคนในตำนานครับน้องแจ็คครับ คลิปเยอะมากนะครับ
ผมจำเขาได้แล้วครับ ที่เขาไปข่มขืนใครสักคนหนึ่ง
ครับหน้าตาอาจจะคล้ายกันหน่อยแต่ผมว่าก็เหมือนอยู่นะ
ใช่ไหม
ผมก็นั่งคิดไปคิดมาเหมือนไอ้แจ็คจังเลยนะครับ
ผมว่าผมจำเขาได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเบนซ์พาเบิ่งนะครับทริปนี้ก็จะเป็นทริปพิเศษพิเศษอาจจะเป็นทริปที่จะพาทีมคนรักสองล้อของเรานะครับจะไปล่องแพกันที่เขื่อนสิรินธรนะครับและตอนนี้ผมก็รอรับคณะของเราที่กำลังเดินทางมาอยู่จะมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราติดตามอีกสักครู่หนึ่งจะเดินทางมาถึงแล้วนะครับตอนนี้ทีมงานของเรากำลังมาแล้วนะครับ จะมีใครบ้างนะครับเดี๋ยว รอชมกัน แพ้ละเต้นแพ้ละเต้นแจ็คกี้ สวัสดีครับ ครับ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าจะมีทีมงานมา เยี่ยม ถึงบ้านเลยวันนี้แล้วก็พิเศษสุดจะพาไปล่องแพ แล้วก็ไปตั้งแคมป์ริมเขื่อนสิรินธรนะครับพี่หน่องอลอัวบ้านเพื่อนครับพี่โอ๊ตฝาปิดเลน
สวัสดีครับ
ยุทธซ่า สายชิวแจ็คกี้ พิบูลเอ็นดูโร่พี่เทิดพิบูลเอ็นดูโร่นะครับวันนี้มาเยี่ยมถึงที่อีกแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ผมจะ พาพี่หน่องไปล่องแพนะ
ครับผม
ครับแล้วก็มีพายเรือคายัก
พายเรือคายัก
พายเรือคายัก
พายเรือ
ถ้ามาถึงที่เนี่ย มันจะต้องมีกิจกรรมครับ
กิจกรรมอะไรครับ
กระโดดน้ำครับผม ว่ายน้ำเป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นครับ
เป็นอยู่ทุกคนนะ
ครับนี่ว่ายน้ำอะไรสวัสดีครับ
ถ้าไปแล้วต้องโดดน้ำถ้าไม่โดดน้ำถือว่ามาไม่ถึงนะครับโอเคเป็นที่เข้าใจกันนะครับครับเดี๋ยวจะพาไปโดดน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวพร้อมแล้วไปเลยครับผม
พี่แจ๊คครับ
No.
โอ้
ครับกล้องมันพัง
จานกล้องมันเฮีย เดี๋ยว จานกล้องหลุดมือ
เอายังครับเอายังครับ เอาครับพี่น้องนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับเอาเลยครับ
เดี๋ยวมันสูงมากจริงๆมันสูงมาก
เอาไงครับพี่น้องเอาไง
ไม่เอา
ว้า
วิ่งโดดดีกว่า
เดี๋ยว
วิ่งเลยวิ่งเลย
โอ้เสียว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 
ลงแล้วลงละ
บกล้า
เอ้า
จะทำอะไรครับพี่หน่อง
จะว่ายน้ำแข่งกับเรือครับ
จริงหรือเปล่า
จริงจริงจริง
ฝากกล้องไว้หน่อยได้ไหม
ฮะ
ฝากกล้องไว้กับพี่หน่องเลย
มันสีเสีย
บอลเสีย จับดีๆโดน พี่น้อง
ฮะ
ไหวไหม พี่น้องไหวไหมครับ
อย่าเพิ่งมาถามตอนนี้ โอ้
เมื่อย
ไหนบอก
เมื่อยหรือ
ไหนบอกว่าจะ
ต่อเลยครับต่อเลย
ไหนบอกว่าจะว่ายน้ำแข่งกับเรือครับ
ตอนโดดไปมันก็หมดแรงไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เมื่อกี้โดดต้อมลงไปอยู่ท้ายเรือเลยเมื่อกี้อ่ะ
เร็วนี่หน่อยเร็วเร็วเร็ว ไม่เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเรือแพมันไม่เร็วนะครับแต่มันเร็วมาก
มันเร็วครับมันเร็วครับ
มันเร็วมาก
ผมเห็นไหวเลยเนี่ยหวดไปเลยเอา
ไม่แต่ถ้าพายเรือคายักอ่ะ พายเรือคายักแซงแพครับ
โอ้ยอย่าพึ่งท่าพี่เบน
แซงครับจริงๆ
อย่าพึ่งท่า
อย่าไปเชื่อ
เป็นไงครับพี่แจ๊ค
เสียวตอนไปเชือกครับ
ต้านน้ำไหมต้าน
มันไปเลย
เอามันไปเลย
ต้านครับต้าน
มันต้านแห้งมันแบบ
แต่ว่าได้อยู่ครับได้อยู่
ได้อยู่ไหม
มัดดีๆพี่น้องมัดดีๆนั่น
อยู่
พี่น้องกำลังจะปล่อยเชือกครับตอนนี้ครับ
เอาอยู่
ไปเลยดึง
เร็วแล้ว
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจมแจมแจม
สุดยอดครับ
พี่โอ๊ตไปไหนมาครับ
โอ้โหเมื่อกี้ไปว่ายน้ำไปล่องแพมาครับสุดยอดจริงๆ
เป็นไงบรรยากาศ
โอ้โหให้เต็ม10เต็ม10ครับไม่หักเลยพี่เบน ประทับใจครับประทับใจรอบนี้ประทับใจ
สนุกมากเลยนะพี่โอ๊ตนะ
มาเยือนอีกแน่นอน
ครับผมขอบคุณพี่โอ๊ตที่มาเยี่ยมพี่น้องครับ
ครับผม
เป็นไงครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ไปไหนมา
ไปทะเลมาครับ ดูจากชุดซะก่อน
โอ้ใช่เลยเนี่ยใช่เลยชุดนี้ ใช่เลย
ต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากๆครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่พาพวกเรามา
พี่น้อง
เปิดหูเปิดตาครับ
มันยังไม่จบนะ
ใช่ไหมครับ
มาหาผม ยังไม่จบนะ
เดี๋ยวพี่เบนซ์อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้น
ยังไม่จบนะ ผมไม่ให้กลับนะคืนนี้นะ
คืนนี้ไม่ให้กลับเหรอเอานึกว่าเก็บของกลับเรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้พี่หน่อง มาหาผมบางที
ครับผม
ขออีกคืนนึงได้ไหมอ่ะ
ได้คืนนี้เนาะนอนคืนนี้เนาะ
ใช่บรรยากาศเป็นยังไง
ก็โอเคพี่นะบรรยากาศ
ได้ไหม
ได้ดีเจคนหล่อ
ใช่ไหม
เดี๋ยวกลับไปดูในคลิปนะ
ไม่
ไปดูในน่าจะมีหลายช่องอยู่ดีเจคนหล่อ หล่อจริง
มาหาพี่ทั้งทีพี่ไม่ให้กลับเนาะ
โอเคครับมันต้องไปต่อพี่
ขออีกคืนนึงนะ
โอเคครับ
งั้นตามพี่มา
จัดไปครับ
โอเค ถ้าสบายครับพี่โอ๊ต
บอกว่าสบายมาก อันนี้ครับ ทีมที่พามาครับ1 2แล้วก็3เมื่อกี้พี่แจ็ค
สบายสบายทางมีซิเว่นครับพี่
โอเค พร้อมที่จะลุยกันแล้วนะ
พร้อมหรือยัง
โอเคครับ
โอเคไป คืนก่อน เดี๋ยวรอพี่น้องก่อน เอาละครับไปต่อ แจม รอดูพระอาทิตย์ตกดินครับ <laughs> นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวมาถึงแล้ว
ครับผม สุดยอดมากพี่เบนซ์
ไม่เชื่อครับไม่เชื่อครับนอกจากว่าจะเชื่อตัวเอง <laughs> เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ตกดินพี่โอ๊ต
โอเคครับ
กำลังจะตกเนี่ย
แค่นี้ก็ฟินเลยเนี่ย
สุดยอดจริงๆ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับพี่ เดี๋ยวแพเราจะมาจอดตรงนี้อ่ะ พี่แจ๊คครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ อยู่
ริมเขื่อนสิรินธร
ริมเขื่อนสิรินธรครับ
แล้วมันมี เหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันคืออะไรครับ
ไปแล้วครับหนึ่ง
ใช่ครับ พี่แจ๊คพาไปดูได้ไหม เขาคือใคร
เจ๊ครับ ตอนนี้เซจบแล้ว
ก็ดีครับพระจันทร์เอาไม่ใช่พระจันทร์ครับพระอาทิตย์กำลังตกพอดีนะครับ อันเมื่อกี้มุกนะครับ ไม่ใช่ไก่ครับปล่อยไก่
ไม่ ใครอยู่ข้างหลังเราครับ
นั้นคือคนในตำนานครับ น้องแจ็คครับ
อ๋อ
คลิปเยอะมากนะครับน่ะ
ผมจำเขาได้แล้วครับ ที่เขาไปข่มขืนใครสักคนหนึ่ง
ครับหน้าตาอาจจะคล้ายกันหน่อยแต่ผมว่าก็เหมือนอยู่นะ
ครับ ใช่ไหม
ผมก็นั่งคิดไปคิดมาเหมือนไอ้แจ็คจังเลยนะครับ
ผมว่าผมจำเขาได้แล้วนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับแน่นดาวโลกะ
อ่า
น่าจะเหมือนเดิม
แจ็คกี้หรือเปล่าครับเนี่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ ที่ ฟ้าสางที่ริมเขื่อนนะครับบรรยากาศของ ทีมงานของเราเมื่อคืน ก็นั่งคุยกันสังสรรค์กัน
เสียงอะไรด้วย มีเอฟเฟกต์ด้วย
ไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรนะครับเมื่อคืน ก็ อลอัวกันมากเลยครับเสียง <laughs> เพราะว่าอลอัวบ้านเพื่อนมา
เอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์เขาเรียกเอฟเฟกต์
เสียวเสียวเบสบุญยุสร้าง
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีโอ๊ตครับตอนเช้าครับ เป็นไงเมื่อคืนคุยอะไรกันพี่
มีการหลอนกันเองครับ
สอนกันเองแบบไม่กล้าไปไหนเลย
แต่ เอาไปเอามาคือ กูหลอนตัวกูเอง
เป็นไงครับบรรยากาศตอนนี้พี่น้อง
โอเคครับ ก็ตื่นขึ้นมาตั้ง ทางแลบตั้งแต่เช้า ก็เดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ
นะเดี๋ยวเรา รอดูครับพระอาทิตย์ขึ้นจะขึ้นตรงนี้เลยครับ แต่เมื่อวานเราดูพระอาทิตย์ตกทางนี้
ใช่ครับพระอาทิตย์ตก
แล้วก็มันจะขึ้นตรงนี้ อุ้ยบรรยากาศสุดๆจริงๆครับ
พี่เบนตั้งชื่อผานี้ว่าผาอะไรนะครับ
ผมตั้งชื่อมันว่าผาตะวันล้อมครับ
โอ้โห
เพราะว่าตะวันมันจะเห็นตะวันทั้งขึ้นทั้งลง
โอ้โห
มันจะล้อมทั้งวันเลย
อันนี้คือผาตะวันล้อมนะครับ อันนี้เป็นที่
ใช่
unseen ของพี่เบนนะครับ ก็คือถ้าใครอยาก
ใช่ครับ
มาต้องมากับพี่เบนเท่านั้น
ใช่ครับ
ถ้ามาที่ถ้ามากันเองเนี่ยไม่มีทางรู้แน่นอนว่ามาตรงไหน
ไม่รู้ครับไม่มีใครรู้แน่นอนครับจุดนี้
ครับ
จุดลับนะครับผม เดี๋ยวเราดูครับพระอาทิตย์ขึ้นมันจะสวยขนาดไหนนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วนะครับ มันจะจ้าหน่อย โอ้มันจ้ามากเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน มีเมฆ บางๆหน่อยเนี่ยมันจะเห็นเป็นลูกเป็นลูกกลมๆเลยนะครับ วันนี้ขึ้นมาก็สว่างจ้าเลย วันนี้พระอาทิตย์ไม่สวยครับ แต่เดี๋ยววันหน้ามาแก้ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ถือว่าเราอยู่ริมตะเข็บชายแดนเลยนะครับหลังภูเขานี้ก็จะเป็นฝั่งลาวเลยนะครับ นี่คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรที่ ติดกับชายแดนประเทศลาว ก็ หลังจากที่เราตั้งแคมป์กันเมื่อคืนครับพี่โอ๊ตพี่หน่อง
ครับผม
ครับผม
สนุกอยู่เนาะ
สนุกกันสุดเหวี่ยงเลยครับสุดๆพี่เบนประทับใจมาก
ครับ ก็ต้องทีมนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เบนซ์มากขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
พี่เบนซ์มากนะครับ
พี่หน่องขอับคุณพี่
บ
ที่ดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็ทีมพี่บูลครับทีมพี่บูล
โอ๊ตครับ ครับครับ
ต้องขอบคุณพี่แจ๊คพี่เหน่งพี่เทิดนะครับ
สวัสดีครับ
ทีมพี่บูลครับก็โอกาสหน้า
ทีมพี่บูล
คงได้ไป
โอกาสหน้าเดี๋
เราได้เจอกันอีกแน่
ด้วยกันอีก
ยวรอทีมชุดใหญ่มาก่อนพวกพี่แก้วพวกพี่วุฒิพี่บาสพี่วุฒิพี่บาสนี่อาจจะหาเวลามาค่อนข้างยากหน่อย
ครับ ครับ
อาจจะมีพี่วุฒิมาอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราไปล่องแพกันอีกทีนึงเห็นแจ็คจะเปิดรายการใหม่ด้วย
ใช่ แล้วกันอะไรครับ
ขี้กับแจ็ค
เดี๋ยวมีโอกาสครับเดี๋ยวไปเยี่ยมพี่โอ๊ต
ได้ครับ
ครับ
พี่หน่อง
ผมยินดีต้อนรับ
ครับผม
ครับ
ครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ผม ทริปนี้พี่
ทีมพี่บุญด้วยนะ
ครับทริปนี้พี่โอ๊ตกับพี่หน่องมาเยี่ยมทีมพี่บูลนี่เราเจอกันประจำอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวโอกาสหน้าคงได้เจอกันอีก
ได้ครับได้ครับ
ครับผมก็คงจะปิดคลิปไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวทริปต่อไปเจอกันใหม่
ครับฝากช่องด้วยนะครับฝากช่อง เบนซ์พาเบิ่งแล้วก็ฝาปิดเลนแล้วก็อลอัวบ้าน
ครับ
คนรัวบ้านเพื่อน
เพื่อน ครับผม
ช่องพันธมิตรกันแล้วครับตอนนี้ครับผม
ครับตอนนี้เดี๋ยวจะมีอีกช่องหนึ่ง
ช่องอะไรครับ
ซ่อมกับเทิด
เออ แฉ
แชร์กับเทิดแชร์กับ
ช่างซ่อม
แชร์กับเทิดแชร์กับเทิด
เทิด เออ
โอเคก็เดี๋ยวเดินทางปลอดภัยครับพี่หน่องพี่โอ๊ตครับ
ครับผม
ครับผม
ผมครับผมโชคดีครับสวัสดี
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับ
ับ
ับ